วิงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสาเพปเตติตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตติโตไมหังโอโทธามโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังปุเรสาภคุณากโรหัตเยเมอนุโรโทสาเรโพโตจะทาคิเนโกนันโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสานเตเปติภาคาสเมงสุริโยวะปภังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงภโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาตะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิกุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทเสวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิริมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิระเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิตาคิเนเมตโสตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตันจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสาตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปาทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปันเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสาเพปเตติตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตติโตไมหังโอโทธามโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังปุเรสาภคุณากโรหัตเยเมอนุโรโทสาเรโพโตจะทาคิเนโกนันโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไม หังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสานเตเปทิภาคาสเมงสุริโยวะปะพังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงภโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิกุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทเสวเลเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมา